ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างเรากับคู่แข่งในวันนี้ คือวิธีการจัดการบอลในกรอบเขตโทษแม้ผลงาน โดยรวมของเราจะดีมากแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นที่น่าพอใจ เรามีโอกาสมากมาย แต่ขาดความเด็ดขาดในการจบสกอร์นี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงหากต้องการแข่งขันในระดับสูงกับทีมชั้นนำของโลก นักเตะอย่างนิโคลัส พาลเมอร์ แจ็คสัน และเอ็นคุนคูทำได้ดีแม้ว่าจะมีบางคนบาดเจ็บ แต่พวกเขายังเล่นอย่างเต็มที่วันนี้ทุกคนทำได้ดีมาก โดยเฉพาะโรเมโอ และเอนโซพวกเขาทำงานหนัก และแสดงความเป็นผู้นำซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกเอนโซเป็นกัปตันในวันนี้เขาได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีม และทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนในเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถแต่ในตอนนี้เรามีตัวเลือกมากมาย และจำเป็นต้องทำการตัดสินใจเพื่อทีม นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การจัดทีมในช่วงเวลานี้ที่ตลาดนักเตะยังเปิดอยู่เป็นเรื่องยากมาก แต่ผมมั่นใจว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง และทีมนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราจะทำงานหนักต่อไป และมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้จะตามมาในไม่ช้า มาเรสกากล่าวหลังเกมแพ้ในบ้านให้กับแมนซิตี้ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแชร์คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ